สวัสดีครับ พบกับเต้ย Channel ช่องของเต้ยนะครับ และนี่คือรายการ Low Rider ทริปนี้เราจะไปเที่ยวเพชรบุรีกันนะครับ ดูดิผิวถนนสวยมากเลย ลิงเยอะมากเลย โอ้โหตรงนี้แบบสุดมากครับ ครับ นี่คือหลักฐานการมาถึงของพวกเรา ก็ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ปั๊มปตท.เดี๋ยวกล้องแทนหน่อยนะ ตรงนี้ก็เป็นเส้นพระราม2นะครับ ปตท.น่าจะเป็นปตท.โคกโคนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เพราะว่าข้างๆปั๊มเนี่ยมันจะมีทางเข้า ถนนชนบทเส้น 2021 นะครับ ซึ่งมันจะเลาะเป็นฝั่งแบบทะเลของจังหวัดเพชรบุรีฮะ คือถ้าพระราม2เนี่ยยิงตรงไปเลยนะ แต่ตรงนี้จะเป็นเลาะนะครับ ซึ่งเส้นทางข้างๆเนี่ย เส้นเนี่ยจะเป็นถนนชนบท2เลนนะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ มีโค้งให้เล่นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ระวังเลยนะ ถึงแล้วฮะ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อสะพานอะไรนะ แต่คือสนุกอ่ะ นี่ ยังไงล่ะ ตรงนี้ก็ชาวบ้านเขาทำประมงกันนะครับ สดมากเลยนะ ไหนดูชื่อสะพานสิ สะพานเฉลิมพระเกียรติอ่าวอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลงไปตรงโน้นกัน ถ่ายลิงด้วย มันจะปล้นเราแล้วเนี่ย เมื่อ2 ปีที่แล้วที่ผมมา ไม่มีลิงนะ ก็มันมาจากไหนวะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะฮะ ที่ชาวบ้านเขาไปแบบ หาแบบ หอยหาปลามาแล้วเขาจะมาขึ้นเรือตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบเกษตรของเขาเลย ตรงนี้ก็เป็นศาลกรม หลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ตรงนี้นิดนึง พื้นที่ตรงนี้เป็นของเรานะฮะ แต่ถ้ามีอะไรที่แบบเป็นเจ้าของมากกว่าเราก็คือลิงฮะ โอ้โหลิงเยอะมากเลย รถผมจะอยู่ครบทุกชิ้นไหมเนี่ย นี่ ตอนนี้ก็สะพานนะครับ เป็นสะพานที่สูงแล้วก็สวยผมชอบตรงที่ว่า มันเป็นชาวบ้านนะฮะ นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่เส้นนี้ นี่ก็ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ตรงสะพานนี้นะ ตรงนี้ก็ถ้าใครแบบแผนเหมือนผมนะครับ one day trip เนี่ย เช้าๆมาเส้นทางเนี่ยก็อยากให้แวะนะครับ มาดูชาวบ้านเนี่ย ที่เขาทำการประมงนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับหอยอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเอาของมาขึ้นฝั่งกันนะฮะ ก็มาดูเรือดูชาวบ้านขึ้นของกันเพลินๆได้นะ ก็มีลุงคนนี้ก็ทำของนะฮะ นี่ดูเรือที่ขนของมานะฮะ นี่น่าจะโอเวอร์โหลดมากเลยนะ เพราะว่าแบบ ดูแบบเรือไปได้ช้ามากเลยนะครับ ก็ ที่นี่นะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วผมเคยมาครั้งหนึ่งนะ ตอนนั้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยฮะ ตอนนั้นแบบเป็นป่าไปเลยนะ แล้วก็ไม่มีลิงด้วย ผมไม่แน่ใจว่าลิงมาจากไหนนะครับ ตอนนั้นแบบไม่มีเลย ตอนนี้ลิงเต็มเลยนะฮะ ผมว่าอีกสักพักหนึ่งลิงก็คงจะเก๋าขึ้นกว่านี้ฮะ ตอนนี้เขาไม่มาวุ่นวายนะ แล้วผมจอดเขาก็ไม่มาวุ่นนะฮะ เขาก็ยังมีความแบบกลัวคนบ้าง แต่ผมคิดว่าอีกต่อไปเนี่ย น่าจะเกิดปัญหาแน่ครับ ถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วให้อาหารเขาเนี่ย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะ อีกประมาณ 30 กิโลนะครับ ก็จะถึงถ้ำเขาหลวงนะครับ จุดหมายปลายทางที่เราจะไป ตรงนี้ location สวยมากเลยนะ ถ้าท่านใดมาเป็นกลุ่มมาเป็นหลายคันเนี่ยครับ จอดถ่ายรูปได้เลยนะครับ เป็นลานกว้างๆนะครับ โอเค เดินทางต่อกัน โอเคเราเข้าเพชรบุรีแล้วนะครับข้ามมาจากสมุทรสาครเรียบร้อย วิวแบบวิวดีมากเลยครับ เนี่ยคือถ้ำเขาหลวงที่ถ้ำอยู่ในหินเนี่ย คือในข้อมูลอ่ะเขาบอกว่า ช่วงเวลา8 ถึง 9 โมงเนี่ยจะเป็นช่วงที่แสงลงมาในถ้ำแต่วันนี้แบบเมฆเยอะมากเลย แต่ดีแล้วแหละ ไม่เป็นแดดไม่เป็นฝน คือครั้งก่อนที่เขามา คือไอ้พวกนี้ไม่รู้ว่าเรียกลิงอะไรนะแต่มันจะมีวิธีการไล่ลิงก็คือเขาจะเอาลิงอีกพันหนึ่งที่ดุกว่า แล้วก็ตัวใหญ่กว่ามาเลี้ยงเพื่อให้มันจัดการลิงพวกนี้ไว้ไม่ให้ยุ่งพื้นที่ นี่คือถ้ำเขาหลวง อันนี้คืออะไรอ่ะจอดรถในวัดบุญที ห้ามจอดลิงโซนอ้าว ชิบหาย แล้วจะเหลืออะไรไหมเนี่ยรถเนี่ย ป้ายก็บอกอยู่ว่าห้ามจอดลิงโซน นี่เหรอ น่าจะคิดค่าจอดรถอะไรถ้ากว่าเพื่อได้ขนาดนี้ มีค่าจอดไหมครับ
ไม่เสียลูก
ไม่เสียเนาะ
เดี๋ยวลงมาช่วยป้าอุดหนุนมะพร้าวน้ำหอมน้ำส้มคั้นน้ำตาลสดบ้าง
ได้ผมซื้อกลับกรุงเทพแต่เราขึ้นไปเที่ยวก่อนแล้วขึ้นรถขึ้นไปยังไงครับ
ได้จ้ะ เดี๋ยวน้องเอารถจอดไปด้านนี้นะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวน้องเดินตรงไปที่ศาลาสีแดงริมน้ำตรงนู้นจะมีรถบริการลูก
ครับ โอเคมีตรงไหนทานข้าวได้บ้างครับ
จ้า ถ้าทานข้าวเดี๋ยวน้องค่อยออกไปทานข้างนอกดีกว่า
หรือว่าจะไม่เปิด ตรงนี้ไม่ค่อยมี
ตอนนี้มันยังไม่เสร็จกันหรอกลูกเช้าๆแบบนี้เนาะ
โอ โอเคฮะ
นี่พี่ก็ยังเพิ่งมาตั้งเลยเนี่ยตั้งแล้วก็ดูท้องฟ้า
<laughs>
แต่ถ้าไม่มาเดี๋ยวลิงมันมามันก็มากัดเกาะแบบเนี้ย
อ๋อแต่ถ้ามีคนอยู่ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่ง เพราะว่าอันนี้เป็นหน้าเฟซของพี่
อ๋อ
เนี่ยตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยเพิ่งไปแจกอาหารลิงเสร็จแล้วก็รีบมาขายของต่อ
<laughs>
กำไรคนกินนิดลิงกินหน่อยลูก
ครับ
เพราะว่าถ้าว่าเราไม่มาขายอะลิงเขาก็ไม่มีอาหารกินเพราะว่านอกจาก
ครับ ก็มาจอดรถในวัดด้านหน้านะครับ จะมีพี่ผู้หญิงตรงนั้นนะฮะที่แกขายของแล้วก็ แกก็รับดูแลรถนะครับแกไม่ได้คิดค่าจอดแต่แกก็บอกว่า เที่ยวเสร็จลงมาให้อุดหนุนแกนะฮะแต่โดยส่วนตัวนะ แกบอกว่าเนี่ยที่มาอุดหนุนเนี่ยแกก็ได้เงินแกก็คนกินบ้างแบ่งให้ลิงกินบ้างนะครับแต่เปล่าเลยครับคือลิงตรงเนี้ยกำลังสร้างปัญหานักท่องเที่ยวนะกัดเบาะรถแบบอะไรเงี้ยจนต้องมีคนเฝ้าอะครับเพราะว่า โดยปกติเนี่ย ลิงอะเขาหากินได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ แต่ถ้าคนให้อาหารเขาบ่อยๆเนี่ยเขาจะไม่หากินตามธรรมชาติครับพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนไปแล้วทีเนี้ยก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วคือลูปก็จะเกิดอย่างเงี้ยครับ ไปแบบ ให้อาหารลิง ลิงมาตามอาหารคนแล้วก็ต้องมาเฝ้าลิงเงี้ยวุ่นวายฮะ ตอนนี้เราก็มาขึ้นกับป๊อคันน้อยนะครับ ซึ่งแบบ ยังไม่รู้ว่า ค่าบริการเท่าไหร่นะครับคิดเงินหรือไม่เนี่ยเขาให้เราขึ้นมาเลย เรากำลังขึ้นไปบนถ้ำเขาหลวงแล้วครับ นี่ วิธีการไล่ลิงคือการบีบแตรนะครับ โอ้ลิงเยอะมากเลย อ๋อคือขึ้นมาฟรีนะครับแล้วก็ เราก็ต้องมาแบบ ชำระเงินตรง จุดจำหน่ายบัตรด้านนี้นะครับ น่าจะเป็นขี้ลิงมอเหยียบมอเตะขี้ลิงอยู่อะ มอนาแวนเราโดนเตะขี้ลิงอะ ไปจ่ายตั๋วกัน ค่าเข้าก็คนละ25 บาทนะครับ ขึ้นกระป๋อฟรีมาเลยนะมาถึงข้างบน ถ้ำเขาหลวงนะครับ เข้าห้องน้ำแบบเปล่าห้องน้ำอยู่นู่น นะฮะแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ต่อจากนี้ก็จะเป็นการแบบ เดินเท้านะครับเข้าไปยังถ้ำเขาหลวงนะ ตรงนี้ถือว่าเสี่ยงพยานอันตรายมากเลยนะเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาดูอยู่ด้านหน้านะครับ ต่อจากนี้คือ ดูแลตัวเอง <laughs> ดูแลตัวเองดีๆนะ ลิงที่อยู่ทางนู้นเส้นทางก็ประมาณนี้นะครับแต่นี่แบบ ไม่ใช่คลายแมทนะฮะ เดี๋ยวเจอผมไม่เคยมาแล้วนะฮะแต่ว่าแฟนยังไม่เคยมานะ เดี๋ยว surprise motherfucker แน่นอน นี่ครับ ตรงนี้คือประตูเข้าถ้ำเขาหลวงเลยนะ ผมจะไม่ spoil นะเดี๋ยวดู react เอานะฮะ
นี่พูดจา
เวลานี้อากาศแบบนี้ได้มากเลยครับ มืดมืดสลัวแต่เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาก่อน2 คนถอดแมสได้เลยหมด ครับ บรรยากาศสลัวสลัวนะอารมณ์ถ้ำมากเลย เด็กพอมาได้นะครับแต่ว่าผู้สูงอายุไม่แนะนำ ผมมองว่า ถ้าต้องการความสวยงามเนี่ยมาวันที่แดดดีๆดีกว่านะวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ย บรรยากาศวังเวงมากนะครับ มา เฮ้ยแต่แปลกนะบริเวณถ้ำนี้คือไม่มีลิงเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นขี้ลิงไม่มีสัตว์เลยนะ น้ำนองครับลื่นหน่อยนะ แต่นี่ไม่ใช่ขายแมทนะแต่มีช่องที่แบบ เป็นประตูถ้ำอีกทีนึงเดี๋ยวไปดู
เฮ้ยตกใจ
ด้านในก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าแดดดีๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีแสงพระอาทิตย์ลอดลงมานะครับ เดี๋ยวมาไหว้พระกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นภาพถ่ายเก่านะฮะ คือถ้ำเขาหลวงเนี่ยก็เป็นที่โปรดของพระจุลจอมเกล้านะครับ ที่ท่านมา บูรณะนะฮะแล้วก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีแค่ถ้ำด้านตรงนั้นนะฮะ เดินมาด้านในยังมี ให้เที่ยวอีกใช่ นะครับทะลุประตูเล็กๆตรงนี้ไปนะ นี่ก็มีพระนอนนะครับ ไปนำเลย ว้าว
น่ากลัว
ตอนนี้ก็เป็น อุโมงค์อีกที่หนึ่งนะครับ มีน้ำหยดมาจากติ่งนี้นะลงมายังหินก้อนนี้นะครับ ตอนนี้แฟนบอกว่ากลัวแล้วนะฮะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นพระนะครับเป็นรูปปั้นโบราณ ตรงนี้ก็จะมีเส้นทางให้ศึกษาถ้ำอีกเล็กน้อยนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ทางออกใช่ไหมมีทางเลี้ยวใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้ำเขาหลวง ก็หลักๆก็จะมีประมาณ3โถงครับ จะมีด้านหน้านะครับที่มี พระประธานนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่ จะเป็นจุดชมวิวนะฮะแล้วก็ด้านหลัง ที่เป็นอุโมงค์นะครับไปยัง ฤาษีนะครับ ดีอยู่ครับตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ ไป ก็เหนื่อยอยู่นะฮะ ถือว่า เป็นการสตาร์ททริปวันนี้ที่ <laughs> ดีอยู่ แล้วข้าวเช้าจะไม่ได้กินแล้วแถวนี้ไม่ค่อยมีข้าวกิน แต่เดี๋ยววิ่งไปหาแถวตัวเมืองนะ จะถ้ามาแล้วนี่คือสิ่งที่เจอครับ โอ้โหแบ่งเป็นชั้นชัดเจนเลยนะ โอ้โห โห สุดว่ะ ลงมาถึงก็พายุเข้าเลยนะฮะพังหมดแล้ว โอ้ย พายุเข้านะฮะ กระจุยหมดแล้วครับทุกอย่าง นี่มันของเราจริงๆ คอนเซปต์ร้านเท่มากเลยนะฮะ หน้าไม่งอรอไม่นาน ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน JM Cuisine นะฮะ อยู่ตรงเขาคีรีนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับเมนูเขานะ เค้กอร่อยกว่าเถียงนาไหม พูดมาสิว่าเค้กคอสมิกคาเฟ่อร่อยกว่าเถียงนา
เคย
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Cosmic Cafe นะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงทางขึ้นรางไฟฟ้านะครับ ที่จะขึ้นไปยังเขาคีรีนะฮะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเขาคีรีกันนะครับ ด้วยรางไฟฟ้านะฮะ ก็เค้กนะครับ 90 บาท นะฮะ กาแฟ คาปูเย็น 70 บาทนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ถือว่า เป็นแบบเกินความคาดหวังนะฮะ ไม่คิดว่าเค้กแถบนี้จะแบบรสชาติดีอย่างนี้นะฮะ texture ดีนะฮะ ส่วนกาแฟก็ ดีอยู่นะครับ แต่หอมน้อยไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่ารสชาติดีอยู่ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน Cosmic Cafe นะครับ มีดีมคุรุสภาด้วยฮะ อันนี้เรียกว่าอะไรนันทิดาเหรอ น่าจะใช่ นี่ครับ ด้านหน้าของรางไฟฟ้านะครับ ก็มีของขายมีอะไรนะ แต่ว่าวันนี้น่าจะด้วย วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันจันทร์นะฮะ ก็เลยค่อนข้างเงียบเหงาหน่อย ขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ เดี๋ยวลงมาค่อยว่ากัน ถนนน่าจะแห้งพอดี ก็เดินมาแล้ว ก็มาดูอัตราค่าบริการนะฮะ เท่าที่เห็นป้ายก็คือคนไทยนะ 70นะครับ เด็ก 15 บาท ฝรั่ง 200 นะฮะ พระนครคีรี เด็กความสูงไม่ถึง 90 เซนเข้าฟรีนะครับ ตื่นเต้นไหม มาฉีกบัตรตรงนี้นะฮะ แล้วก็นั่งรอบนรถ โอเค ชั้น2ก็ได้หมด รถรางเคลื่อนที่แล้วครับทุกคน อุ้ยเร็วขึ้นครับ อุ้ย อุ้ย เร็วขึ้นเฉย พวกเราขึ้นรถ รางไฟฟ้าแล้ว กลไกรางเขาค่อนข้าง smooth เลยนะฮะ โทษทีเมื่อกี้สะดุด นะครับ โอ้ ฝั่งนู้นนะครับโอเค เฮ้ยมดหยุดยังเนี่ยรอหยุดก่อนสิโอเค อึ๊บ เรียบร้อย ป้ายเตือนเลยนะครับ Beware of the monkey จุดนี้ต้องแสดงบัตรเข้าชมนะครับยกบัตรขึ้นแล้วหมุน ไม่ต้องละไปได้เลย นี่เปล่า ต้องมาแสดงบัตรตรงนี้ก่อนนะ เรียบร้อย ครับผมเวลามาแถวนี้นะฮะก็หนึ่งคือพื้นลื่นนะครับสองคือขี้ลิงนะฮะระวังด้วยข้างบนนี่คือแบบ คือเป็นพระราชวังเก่าอะเนาะมีน้ำพุฮะ คือต้องแบบ ต้องใช้งบเยอะมากนะที่จะทำอะไรขนาดนี้ได้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีลิงนะครับตกแต่งด้วยต้นชวนชมนะ ก็ตอนนี้เราขึ้นมายังยอดแล้วนะครับก็จะมีพระราชวังด้านในนะ แต่ว่า เขาห้ามถ่ายรูปและวิดีโอนะก็ ต้องถอดรองเท้าครับเอารองเท้าใส่ถุงแล้วก็ไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาบรรยายนะครับว่าด้านในมีอะไรเนาะไปโอเคเราก็ออกมาจากด้านหลังแล้วนะครับ ก็โซนเนี่ยครับ จะเป็นโซนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นโซนที่รัชกาลที่4ครับท่านอยู่จริงๆนะ ด้านในนะครับก็จะเป็นแบบ ห้องบรรทมห้องนอนห้องรับแขกห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะแบบจริงๆที่เขาให้เห็นเลยนะซึ่งเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับแต่ว่าดูแล้วก็แบบว่าเป็นของเก่าเป็นถ้วยโถโอชามนะฮะที่อยู่นะ เนาะ ก็ ผมคิดว่ามีความขลังมากเลยนะครับ ตึกด้านในตรงนั้นนะที่เข้าไปชมนะเป็นพิพิธภัณฑ์ ท่านใดมาก็ไม่อยากให้พลาดนะครับเข้าไปชมกันหน่อย ตรงนี้นะครับก็ เป็นปราสาทหรืออะไรหรอ
ขอรองเท้าแล้ว
ขึ้นไปก่อน ตรงนี้ก็อ๋อเป็นรูปปั้นท่านนะครับ ก็ถ้าจะเข้าไปดูต้องถอดรองเท้านะครับแล้วก็ห้ามถ่ายภาพด้านในนะ ผมก็เดี๋ยวเก็บจากด้านนอกเข้าไปให้ท่านดูนะฮะ
อะไรนะ
ประมาณนี้นะฮะ
แต่โอ้ มันเหมือนแค่ช่วงเดียว
โอ้ยตรงนี้แบบสุดมากครับ ตรงนี้คือวิวแบบ วิวจังหวัดเพชรบุรีนะครับแต่กลางจังหวัดเลยนะ ส่วนตัวผมมองว่า location จังหวัดเพชรบุรีนี่ โคตรเท่เลยนะฮะ คือกลางเมืองเนี่ย ตรงนี้คือกลางเมืองเลยนะครับ ตัวเมือง จะมีภูเขาหินปูนขึ้นสลับกันนะครับ แล้วก็เป็นบ้านเรือนชาวบ้านนะฮะ มีพระราชวังนะครับ มีถ้ำเขาหลวงเนี่ยที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวกลางเมืองเลยนะ คือเที่ยวกลางเมืองก็ได้ครับ หรือนะครับ ถ้าจะ adventure หน่อยครับ ตรงไปฝั่งนู้นนะครับ ก็คือทั้งเทือกเขาตรงนี้นะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ location แบบเจ๋งมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของปราสาทนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เขาพระคีรีนะครับ เป็นพระราชวังคีรีนะครับ พระราชวังคีรีเนี่ยก็เป็นของรัชกาลที่ 4 นะครับ ก็สร้างไว้บนนี้นะครับ ค่าเข้า 70 บาทนะครับ ขึ้นรถรางไฟฟ้าขึ้นมานะครับ สบายๆเลย แล้วก็เดินชมได้นะครับ ด้านในห้ามถ่ายนะครับ แต่เข้าไปเนี่ยก็ได้เห็นหน้าประวัติศาสตร์นะครับ การแต่งการบิ้วภายในนะครับเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ตรงนี้ก็ตัวเมืองของเพชรบุรีเลยนะครับ location สวยมากนะครับ เราอยู่บนเขานะครับ มองไปเห็นแบบภูมิประเทศนะครับ เห็นชาวบ้านเขาใช้ชีวิตนะฮะ คลิปนี้ก็ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับ แต่ก็คงแบบตีรถกลับกรุงเทพนะครับ เพราะมองว่าตกบ่ายเนี่ย จริงๆว่าจะ ทะลุไปฝั่งนู้นนะครับ แก่งกระจานนะฮะแต่ว่า วันนี้คงไม่ไหวครับ เพราะว่าบ่ายฝนตกแน่นะครับ แล้วก็กรุงเทพตอนเนี้ยปัจจุบันตอนเนี้ยเวลาเนี่ยครับกรุงเทพฝนตกอยู่ นะฮะ ไปเจอช่วงสมุทรสาครเนี่ยทั้งรถ10 ล้อทั้งอะไรเงี้ยผมว่าใช้เวลากลับนานนะก็เลยแบบกะว่าตีรถกลับเลยนะครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไป แวะซื้อของฝากนะครับ แม่กิมไลท์นะครับ ขนมหม้อแกงนะฮะไปฝาก คนที่กรุงเทพนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเจออะไรน่าสนใจจะถ่ายมาครับอ้าวรถไฟฟ้าไปแล้ว รถรางก็จะวนเป็นรอบสลับกันมานะฮะ ก็เป็นรอบนะครับ เขาก็จะสลับขึ้นลง2ตัวนะครับ คนพวกเรามาถึงพระนครคีรีเขาวังแล้วครับ นี่คือหลักฐานการมาถึงของพวกเรา กินข้าวด้วยเลยก็ได้มะ รอถนนแห้งเลยเขาก็ขับเร็วไม่ได้เลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย เลย โอ้แม่กิมไลท์แบบธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอวะ ดูถ่ายหน่อยดิ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม เอ้าที่นี่อยู่เพชรบุรีเหรอ ที่สวยๆที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันอ่ะ ก็เดี๋ยวแวะที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ถนนแบบฝนไม่ได้ตกนะแต่ถ้าว่าถนนเปียกมากแล้วครับซึ่งเปียกเงี้ยลื่นมากๆเลย เดี๋ยวรอให้รถยนต์วิ่งแบบถนนแห้งก่อนจะได้มีลายแห้งๆไว้ขับนะฮะเดี๋ยวไปดูของฝากคนกรุงเทพกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าของฝากเมืองเพชรนะครับมีอะไรบ้าง ขนมหวานเยอะมากเลย เนี่ยแล้วก็มากิน นะ ข้าวคลุกกะปิแม่กิมไล หน้าตาข้าวคลุกกะปิแม่กิมไลครับ รีวิวข้าวคลุกกะปิแม่กิมไลครับ อร่อย โอเคบ๊ายบายฮะ ดูวิวหน่อย